สวัสดีค่ะทุกคนชิชานะคะ คลิปนี้เนี่ยชิชาจะมาเปิดกรุชุดว่ายน้ำของชิชานั่นเองค่ะ บางชุดเนี่ยได้ใส่แล้วนะคะ แต่บางชุดก็ไม่ได้ใส่เลย ชิชาถ่ายแบบกับช่างภาพใช่ไหมคะ บางชุดก็ซื้อมาเพราะชอบด้วยถ่ายแบบด้วย แบบยกให้น้องยกให้เพื่อนอะไรไปอย่างนี้บ้างก็มีนะคะ ที่เราซื้อชุดว่ายน้ำอ่ะเวลาเห็นใช่ปะเราก็แบบว่าอยากใส่ ซื้อมาแต่ยังไม่ได้ใส่ดีกว่าอยากได้แล้วไม่ได้ซื้อ โอเคค่ะ จะบอกก่อนว่าชิชาเนี่ยมีทั้งแบบบิกินี่วันพีชทูพีชนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่ชุดแรกกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบว่าวันพีชลายหินอ่อน เคยใส่ถ่ายแบบแล้วนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบว่า เป็นเชือกๆอย่างเงี้ย คือพอแบบเราซื้อมาเราจะรู้ตัวเลยว่าเราไม่ชอบชุดว่ายน้ำที่มันเป็นเชือกข้างหลังอะ่ะ เพราะว่าเวลาที่เราใส่ใช่ไหมคะ มันจะใส่ยากมาก คือมันไม่สามารถแต่งคนเดียวได้ มันจะต้องมีเพื่อนคอยแบบว่า เอ้ย ผูกให้หน่อย แบบว่าดึงให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยลำบากนิดนึงเนาะ เลือกชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะ ก็จะเลือกแบบชุดที่ไม่มีเชือกข้างหลังเลยพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าเกิดใส่ไปเที่ยวของเรานะ อันนี้ก็จะเป็นเชือกแบบโชว์หลังนี้เลย ก็สวยดีนะ มันก็เป็นวันพีซแบบว่าเรียบๆ แต่ก็ดูแบบเซ็กซี่นะคะ เป็นลายหินอ่อนนี้สีเลือดหมู สีขาวตัดก็คือใส่แล้วก็เด่นมากเวลาแบบว่าลงน้ำอย่างนี้นะคะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็น two piece ลายฟลามิงโก อันนี้ออกแนวสปอร์ตนิดนึงเนอะแต่ก็แบบว่ามีความเซ็กซี่เล็กๆตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ใส่ถ่ายแบบเหมือนกัน ก็จะเป็นแบบว่ากางเกงเอวสูง ออกแนววินเทจนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็ใส่แบบกระชับอยู่นะ ใส่เล่นน้ำได้จริง บางชุดก็ไม่สามารถใส่เล่นน้ำได้จริงนะ ใส่เหมาะกับแบบว่าเป็นแบบเดินชายหาด เดินเล่นถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แต่บางชุดก็สามารถใส่ว่ายน้ำได้นะคะ ตัวนี้ไปเที่ยวสวนน้ำด้วยนะ โปโลโล มีแอบโชว์หน้าอกเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความเซ็กซี่นิดนึง ตัวนี้ชอบนะ เพราะว่ามันกระชับแล้วก็คือแบบดูสปอร์ตอะจะเป็นเอวสูงใส่แล้วไม่โป๊ เดี๋ยวจะขึ้นภาพตอนใส่ไปให้ดูนะคะ มาถึงวันพีซอีกตัว ตัวนี้เป็นวันพีซสีชมพูหวานแหววมาก เป็นแบบว่าลายดอกซากุระนะคะ แล้วก็มีความโชว์ตรงนี้หน่อยนึง อันนี้ราคาไม่แพงเลยเหมือนซื้อในเพจอะตอนนั้นเหมือนแบบอยากถ่ายชุดว่ายน้ำใหม่ๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ๆอะตัวแรกๆที่มีเลย ออกแนวหวานๆ แล้วก็เป็นผูกคอนะคะ คือจะบอกว่าชุดว่ายน้ำทรงเนี้ยที่มันจะเป็นแบบหน้าอกแล้วก็ผูกคออย่างเงี้ย ใส่แล้วอ่ะหน้าอกของเราอ่ะจะดูแบบดูโตมากยิ่งขึ้น แล้วเขาก็จะมีฟองน้ำมาช่วยเสริมนะคะ อย่างเงี้ยคือแบบใส่แล้วมันก็สวยนะ ตัวนี้เป็นวันพีซ <laughs> อันนั้นที่เป็นแบบ เขาจะเรียกว่าอะไรที่มันเย็บอย่างเงี้ยทุกคนที่มันอยู่ระหว่างตัว มันจะทำให้เราอ่ะดูมีเอวคอดขึ้นมาอีกนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะ แล้วก็ผูกข้างหลังแต่งตัวง่าย ตัวถัดมาอันนี้เซ็กซี่มาก แล้วก็ไม่สามารถใส่เล่นน้ำได้เลย เพราะเวลาที่ชาใส่อะคือรู้เลยว่ามันไม่สามารถลงน้ำได้ แต่ว่ามันสามารถที่จะเดินชายหาดได้หรือว่าอาบแดดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีแบ่งบิกินี่กันเป็น2แบบใช่ไหมบิกินี่ที่ลงน้ำได้กับบิกินี่ที่เหมือนแบบ beach อะเฉพาะ beach อย่างเดียวเลยก็คือเฉพาะชายหาดอย่างเดียวเลย คือตัวนี้นั่นเองนะคะ นี่คือความกางเกงของเขาแบบมีความเว้า เห็นแก้มก้นนิดนึง <laughs> ตัวนี้นะคือต้องจัดการน้องสาวดีๆเลยเพราะน้องสาวของเราก็จะเหมือนแบบโผล่มาได้ <laughs> อันนี้นะคะเป็นบิกินี่ที่แบบ อันนี้แต่งคนเดียวไม่ได้แบบว่าต้องมีเพื่อนช่วยใส่นะ เพราะว่าข้างหลังอ่ะมันจะต้องดึงสายให้ตึงๆเลย แล้วก็ต้องผูกโบให้แน่นๆน่ะ เวลาที่เราแต่งตัวก็ต้องให้เพื่อนช่วยใส่นี่ชาใส่ถ่ายแบบนะคะ แล้วข้างหน้าก็คือด้วยความที่มันเว้าหน้าอกแบบเว้ามากๆอ่ะ เว้าแบบเราก็ไม่ได้เกาะไม่ได้รัดหน้าอกแต่อย่างใดก็คือเหมือนแปะไว้เฉยๆอ่ะแล้วก็ผูกให้แน่นๆแค่นั้นเองชาคิดว่าถ้าเกิดว่าชิชาลงน้ำอ่ะมันต้องหลุดหรือมันต้องเคลื่อนหรือมันต้องอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเลยตัวนี้นะคะ หรือเราสามารถลงน้ำเบาๆได้แบบว่าแค่แบบลงไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่สามารถแบบเล่นน้ำได้หรือไปสวนน้ำก็คือหลุดแน่ๆโดนลมพัดนิดนึงก็คือแบบไปแล้วแน่ๆนะคะ ตัวนี้มีความแบบเซ็กซี่จริงแต่เล่นน้ำไม่ได้ เหมาะกับแบบถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ใส่ถ่ายแบบไปแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ เซ็กซี่มาก แต่สำหรับบางคนที่เขามีหน้าอกเขาอาจจะลงน้ำได้ก็ได้นะ ไปชุดถัดไปเลยค่ะ ชุดถัดมาเป็นบิกินี่อีกแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ ชอบมาก มีความเกาหลีมาก อันนี้ซื้อตามเพราะว่าเห็นพวกคนเกาหลีใน Instagram อ่ะเขาใส่กันเยอะทรงนี้นะคะ จะเป็นเหมือนแบบเนี่ยปิดปุ๊บแล้วก็พาดหน้าอก คือมันใส่ง่ายมากอ่ะ แล้วก็อารมณ์แบบรัดให้มันแน่นๆ แล้วมันคือสามารถใส่แบบลงน้ำทะเลได้นะคะ มันดีแล้วมันแน่น แล้วคือมันแต่งตัวง่าย อันนี้ก็จะเป็นแบบมัดข้างหลังไป ใส่แล้วแบบว่าดูมีหน้าอกขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นกางเกงตัวจิ๋วแบบนี้ แล้วก็จะผูกข้าง คือต้องบอกว่าผูกแน่นๆนะ เพราะถ้าผูกไม่แน่นอ่ะ มันก็จะหลุด คือมันเป็นเหมือนแบบผ้าผืนเดียว แล้วเราก็ใช้เชือกข้างๆอ่ะผูกนะคะ เป็นแบบผูกข้างแล้วก็ผูกหลัง ตัวนี้ทุกคนแนะนำให้ไปแบบไปตำกันได้เลย เพราะว่ามันสวย แล้วใส่แล้วสวยทุกคนใส่แล้วรอดทุกคน อย่างบางคนอ่ะใส่แบบสีขาว มันดูเด่นขึ้นมาเลย ดูสวยขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ชายเลือกเป็นสีชมพูแบบชมพูกะปิอ่ะ ชมพูแบบอมอมม่วงๆหน่อย ดีมากเลย อันนี้ให้คะแนนเต็มเลยเพราะชอบ มาถึงตัวถัดมาค่ะ ตัวนี้ เป็นแบบแขนยาวบ้าง อันนี้ใส่ถ่ายงานเป็นงานเหมือนแบบว่าออกแนวสปอร์ตหน่อยนะคะ เขาก็ให้ชุดว่ายน้ำกลับมาเลย คือดีมาก <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้จะใส่ได้อยู่หรือเปล่า เพราะว่ามันไซส์เล็กที่สุดแล้วคือต้นแขนอะตอนนั้นมันก็มีความรัดใช่ไหม แบบไม่ใช่ช่วงแขนเนี้ยมันก็รัด แต่ว่าคือมีช่วงนึงเขาฮิตชุดว่ายน้ำเกาหลีเทรนที่มันแบบว่าชุดว่ายน้ำแขนยาว อันนี้ใส่ไปสวนน้ำได้มันกันแดดกัน UV นะคะ แล้วก็ใส่แล้วไม่โป๊คือทำท่วงท่าอะไรก็แบบว่า ก้มอะไรไม่มีความโป๊เลยเหมาะกับแบบไปเล่นเครื่องเล่นสวนน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่หลุดแต่ถ้าอย่างเราใส่อย่างเงี้ยไปเล่นสวนน้ำอะสมมติผูกใช่ปะแล้วเวลาเราลื่นหรือเล่นสไลเดอร์แบบ เจอลมแรงๆอะชิชาก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เราผูกหรือไอ้ที่มันเกาะมันจะแบบว่าหล่นหล่นหล่นหรือเปล่านะเหมาะกับแบบ สระว่ายน้ำธรรมดาหรือว่าแบบชายหาดอย่างเงี้ยแต่เนี้ยคือเครื่องเล่นสวนน้ำอะรอดแน่นอน อันนี้ก็ชอบนะแต่ก็ใส่จนเกือบจะเบื่อแล้วอะเพราะว่าใส่บ่อยมาก ชุดนี้นะคะเนี่ยมันเป็นแบรนด์เกาหลีอะอันเนี้ย อันนี้มีความแบบว่า Little Mermaid มากมีความแบบเปลือกหอยมุกคล้องคออันนี้สวยใส่ถ่ายรูปแล้วสวยมากแบบมีความเล่นสีพาสเทลคือด้วยความจับจิกของมันเห็นปะแล้วก็มีความแบบว่าคล้องคอเป็นเปลือกหอยอย่างเงี้ยแล้วสีสวยมากชอบนะคะดูความกระโปรงของเขา คือแบบ ใส่แล้วหวานมากอะหวานแบบหวานสุดๆอันนี้สั่งมาจาก AliExpress นะคะจากจีนแล้วก็แบบรอ pre-order เหมือนกันอันนี้จะแน่นกว่าไอตัวนี้เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเปรียบกว่าตัวนี้ตัวนี้คือไม่มีความแน่นเลยแต่เนี้ยก็แน่นอยู่เกาะอยู่สามารถใส่เล่นน้ำได้จริงๆนะคะแต่ว่าไปเครื่องเล่นอย่างเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอยู่ไหมแต่ก็คือใส่ลงเล่นน้ำได้ไม่หลุดนะคะก็ยังอยู่ที่ตัวเรานะคะเกาะอกไม่เคลื่อนไปไหนแล้วก็กระโปรงก็จะเป็นกระโปรงแบบนี้แล้วข้างในแบบนี้ อันนี้คือแบบสาวๆที่แบบว่าเขินอายนิดนึงนะคะเป็นทรงกระโปรงปิดแบบนี้ได้นะคะมีความหวานมุ้งมิ้งมากตัวนี้ก็เหมือนเพื่อนอะเห็นชิชาใส่แล้วมีเพื่อนคนนึงก็ไปซื้อตามมาเหมือนกันนะเพราะว่าใส่แล้วแบบมันหวานนะมันน่ารักนี่เป็นผูกคอนะคะเดี๋ยวจะขึ้นภาพตอนใส่ไว้ให้ดูนะ ตัวนี้ยังไม่เคยใส่เลยนะคะของ shein เป็นวันพีซสีดำคือความเราเห็นนางแบบอะเขาใส่สวยใช่ป่ะทุกคนเขาใส่แบบ มันดูสวยแล้วมันมีภาพรีวิวแบบคนที่เขาใส่ตัวเนี้ยแล้วเขาไปยืนกับกลางทะเลแล้วคือมันตัดกันสีฟ้าสีดำแล้วก็น้ำสีฟ้าแล้วคือคนใส่เขาขาวมากคิดมโนว่าถ้าเราใส่ชุดนี้นะคะไปยืนตรงนั้นเราก็จะต้องสวยแบบเขาแน่ๆ <laughs> ก็เลยสั่งมานะคะแต่ถามว่าใส่ไปไหนหรือยังยังไม่ได้ใส่แต่อยู่ในความคิดแล้วว่าฉันจะต้องใส่ไปที่นี่ฉันจะต้องยืนตรงนี้ภาพจะต้องเป็นแบบนี้อันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะว่าเป็นยังไงคือไม่เคยมีทรงนี้มันดูเหมือนวันพีชธรรมดาใช่ปะแต่ความจริงแล้วอ่ะมันจะเกาะอกเราแค่ช่วงนี้ทุกคนมันจะโชว์หน้าอกแบบต่ำๆเลยอ่ะตัวนี้สวยค่ะ ก็เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะทุกคน เห็นป่ะตรงนี้เขาจะเหมือนแบบอย่างนี้เลย แล้วก็แต่ก็คือทรงสวย แล้วแบบรอดนะ ไม่ต้องกลัวอ้วนเลย เพราะว่ามันเป็นสีดำแล้วเขารูปรัดรูปใช่ไหม ตัวถัดมาตัวสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็น two piece ของ shein ตัวนี้ก็ยังไม่เคยใส่เหมือนกัน แต่ว่าเห็นรูปภาพนะคะ เขาใส่แบบแล้วสวยดี แล้วเป็นสีที่เราชอบอะคือชาชอบสีชมพูใช่ปะแล้วเราก็ไม่เคยมี two piece ที่มันแบบปาดไหล่อะแล้วก็แบบห้อยๆอย่างเงี้ยมัน อยากใส่อะอยากได้ แล้วก็อยู่ในความคิดอีกแล้วว่า ถ้าเกิดเราไปเที่ยวสวนน้ำแล้วเราใส่ชุดนี้คงจะน่ารักดีนะคะ เห็นว่าทุกอย่างเราก็ต้องแบบว่าซื้อมายังไม่ได้ใส่ดีกว่าอยากได้เราไม่ซื้อใช่ไหมทุกคนมันก็แบบว่าต้องมีเก็บไว้ของมันต้องมีนะคะ อันนี้ก็คือแบบเขาจะมีฟองน้ำปิดหน้าอกไม่เห็นจุกนะ แล้วก็ใส่หวานๆอย่างนี้เลย แล้วส่วนกางเกงของเขาก็จะเป็น เอวสูง แต่ว่าเว้าข้างล่างนะคะ มีความแบบว่าเว้าเยอะเหมือนกันนะเห็นปะเว้าใครจะใส่ชุดนี้ก็ต้องแบบว่าดูแลน้องสาวให้ดีๆนะคะกำจัดสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปก่อน แล้วก็ใส่ตัวนี้นะคะ ถึงรอด เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะ ดูกันเลย ถึงตัวนี้นะคะที่โชว์ไปเมื่อกี้ เห็นป่ะพอใส่เราก็แบบมีความแบบว่าจะเป็นไซส์ M นะคะ เพราะว่าเราซื้อมาเราก็กลัวว่าไซส์ S มันจะเล็กไปหรือเปล่าอย่างเมื่อกี้อะวันพีซตัวนี้ก็มีความแน่นนะ เพราะมันไซส์ S หรือว่าเราควรจะใส่ไซส์ M หรือเปล่า นางแบบใส่ไซส์ S เราก็ซื้อมาไซส์ S เพราะว่า XS น่าจะเล็กไปแล้วก็ M น่าจะใหญ่ไป แต่อย่างอันเนี้ยเราสั่งมาไซส์ M เพราะว่าอะไรด้วยตอนนั้นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันก็ใส่ได้นะเนี่ยเห็นไหมมีความแบบว่าพาดไหล่แบบนี้เล่นน้ำแล้วแบบว่ามันจะคล่องตัวมากกว่าไออย่างนี้คือพูดหลายรอบว่ามันหลุดได้อะอันนี้คือซื้อมาเพื่อใส่ถ่ายรูปจริงๆเลย แต่ลงน้ำไม่ได้นะคะไออย่างเงี้ยมันก็จะหลุดได้นะ แต่ก็อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็เกาหลีดี อันนี้ก็โอเค เดี๋ยวปิดคลิปชุดนี้เลยแล้วกันนะคะ โอเค ก็นี่ก็เป็นชุดว่ายน้ำทั้งหมดนะคะ ที่ชิชามีอยู่ตอนนี้นะ ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยเพราะว่าไม่ได้ไปไหนแล้วก็คือก็แบบติดช่วงโควิดใช่ปะก็ไม่ได้ไปไหนเลย แต่เราก็มีชุดว่ายน้ำเตรียมพร้อมที่จะใส่ ไปเที่ยวแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนหรือว่าดูชุดไหนอยู่หรือจะใส่ดีไหมจะซื้อดีไหมเนี่ยก็เป็นแนวทางได้นะว่าครั้งนี้เราจะซื้อไปเพื่อเล่นน้ำหรือว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะซื้อไปเพื่อถ่ายรูปเพราะชุดว่ายน้ำมันก็จะไม่เหมือนกันนะแต่ละแบบแต่ละทรงนะคะ ก็สนใจก็ ไปหาซื้อหาดูกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเชียร์จะขึ้นภาพแต่ละชุดที่ใส่ไว้ให้ดูสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย